สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ
วันนี้พวกเรานักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ระดับชั้นปวสสองทับสี่แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาสาธิตการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จะบอกหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์แต่ละชิ้นค่ะ
ค่ะ ซึ่งการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์นี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาปฏิบัติการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งมีอาจารย์วิทยาแก้วบัวสาค่ะ เป็นอาจารย์ประจำวิชาค่ะ
มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะคะ
ครับกับผมนายอดิศักดิ์อัศวพินชื่อเล่นชื่อเบียร์นะครับ
ดิฉันนางสาวสุชาวดีวิริยะ ชื่อเล่นมนค่ะ
ดิฉันนางสาววิไลพรดำทิ้งชื่อเล่นชื่อนิดค่ะ
ดิฉันนางสาวทิตยาพรอินทร์ชื่อเล่นแคทค่ะ
ดิฉันนางสาวนงพันธ์คำแดงสนชื่อเล่นฝนค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชวรรณจันเขียวชื่อเล่นหญิงค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริวรรณแซ่อ้างชื่อชื่อเล่นส้มค่ะ
แล้วกับผมนายกันตินันท์คุณคำชื่อเล่นอีคิวครับ
ตามพวกเราไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการบอกชื่ออุปกรณ์และหน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกค่ะเคส เคสเป็นตัวยึดอุปกรณ์ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ power supply power supply เป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าสำหรับคอมพิวเตอร์ค่ะ
สำหรับ ซี พี ยู นะคะ เป็นหัวใจหลักในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ค่ะ พัดลมนะคะ หรือซิงค์ทำหน้าที่ระบายความร้อนให้แก่ ซี พี ยู ค่ะ
ซี ดี รอม นะคะ เป็นหน่วยเก็บความจำสำรอง เป็นสื่อบันทึกข้อมูลต่างๆ
ครับเมมบอร์ดนะครับ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนแรมก็เป็นหน่วยความจำหลักของเครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ
ค่ะฮาร์ดดิสก์นะคะ เป็นแหล่งเก็บข้อมูลของระบบของระบบปฏิบัติการโปรแกรมและข้อมูลต่างๆในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่าง
ผ่าน ไบออส นะคะ คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานในการบูตเข้าระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนมีหน้าที่ แลกเปลี่ยนความร้อนระหว่าง ซี พี ยู กับ Heat Sink ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ้นสุดการแนะนำชื่อและหน้าที่ของอุปกรณ์
ครับต่อไปก็เป็นการประกอบ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้คือ power supply นะครับ ที่กำลังติดตั้งอยู่ครับ เป็นตัวแปลงกระแสไฟฟ้านะครับ เข้าสู่ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับผม ต่อไปครับก็เป็นการประกอบชุดเมนบอร์ดนะครับ เมื่อวางเมนบอร์ดลงไปในเคสเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวางเมนบอร์ดลงไปในเคสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการ หมุนน็อตยึด เมนบอร์ดกับตัวเคสนะครับ หมุนน็อตยึดติดกับตัวเคสให้ครบทุกตัวนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะครับผม เพื่อเวลาที่เรานำไปใช้งานจริงนะครับ จะไม่ได้เกิดการ เคลื่อนตัวของเมนบอร์ดนะครับ อาจจะทำให้ อุปกรณ์ภายในนะครับ เช่น ซี พี ยู ครับ เสียหายได้นะครับ ตรวจสอบให้ดีนะครับว่าเราได้ทำการติดตั้งน็อตครบทุกตัวแล้วหรือยังนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือการติดตั้งแรมนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็ให้เราง้าง ขาสล็อตที่ใส่แรมนะครับออก แล้วก็ วางแรมลงไปให้ตรงกับช่องนะครับ แล้วก็กดลงไปเบาๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น ซี พี ยู นะครับ ที่เราจะทำการติดตั้งลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู ของ Intel นะครับ เมื่อเราวาง ซี พี ยู ลงไปแล้วนะครับ ก็ทำการปิดฝาครอบแล้ว แล้วก็ทำการล็อกให้แน่นนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการติดตั้งฐานไบออสนะครับ นี่ก็คือซิงค์นะครับ หรือก็ เรียกง่ายๆว่าพัดลมที่ใช้ระบายความร้อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการระบายความร้อนจาก ซี พี ยู นะครับ ต่อไปนะครับก็หมุนน็อต ยึด ติดกับตัวเมนบอร์ดนะครับ ทำการเช็คดูให้ละเอียดนะครับ ว่าเราทำการติดตั้งน็อตครบทุกตัวแล้วหรือยัง ครับผม การติดตั้ง ซิงค์ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการติดตั้ง ช่องใส่แผ่น Floppy Disk นะครับ ครับผมก็เช่นเคยนะครับทำการ ติดตั้งน็อต ให้เรียบร้อยนะครับ หมุนน็อตยึดติดกับเคสให้แน่นนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปครับก็เป็นการติดตั้ง ดี วี ดี ROM นะครับ ครับผมก็ตามเคยครับหมุนน็อตยึดติดกับตัวเคสให้แน่น ถัดไปครับก็เป็นการใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ เมื่อเราติดตั้งฮาร์ดดิสก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ ต่อสาย จาก power supply นะครับ ลงที่เมนบอร์ดนะครับ สายแรกนะครับ ก็ทำการต่อไปที่ ดี วี ดี ROM นะครับ ต่อไปครับก็เป็นการต่อ สายแพรนะครับ การต่อสายแพรเข้ากับ ช่องใส่แผ่น floppy disk นะครับ ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการต่อสาย SATA ครับ ซึ่งเราจะต่อเข้ากับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการต่อสาย SATA นะครับ ส่วนสายนี้นะครับก็เป็นสายแพร ที่เราจะต่อเข้ากับ ดี วี ดี ROM นะครับ ครับผมเมื่อเราต่อสายแพรเข้ากับ ดี วี ดี ROM เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาต่อ สาย ยู เอส บี นะครับ คือสาย ยู เอส บี นะครับจะต่อเข้ากับ เมนบอร์ดนะครับ ส่วนตัวนี้ครับก็คือสาย power สาย restart ครับผมการ ต่อสายต่างๆ เข้ากับเมนบอร์ดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ทำการปิดฝาเคสนะครับ ก็พยายามเลื่อนให้มันตรงล็อกของมันนะครับ จะได้ใส่เข้าไปได้ง่ายๆ อันนี้รู้สึกว่าจะเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ครับผมการต่อฝาเคสก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรวจสอบดูนะครับว่า ฝาเคสของเราตรง ช่อง ที่ใส่กับเคสหรือเปล่านะครับ ยังเหลือฝาอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็พลิกตัวเคสขึ้นมานะครับ ก็ทำเหมือนเคยนะครับ ปิดฝาให้ตรงช่องนะครับ จะได้ใส่เข้าไปได้สะดวกสะดวกนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ ยึดน็อตนะครับ จากฝาทั้งสองข้างนะครับ เข้ากับตัวเคสของเรานะครับ โดยทั่วไปนะครับน็อตที่ยึดกับฝาเคสข้างหลังนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นไปนะครับ
สำหรับการการสาธิตการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามชมคลิปของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน จี พี เอส จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye มา mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts.